ไปดูในเรื่องของการพลิกวิกฤตกันบ้างค่ะที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำเสียคลองวังประดูและมีการตรวจการใช้เรือดูดตะกอนเลนนะคะจากภูมิปัญญาของชาวบ้านนำมาดูดตะกอนเลนที่ตกค้างในคลองถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในยุคโควิดเพราะว่าเป็นการจ้างแรงงานค่ะ นายชรัตน์บุญณศะค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะคะนำคณะทำงานเข้าแก้ไขปัญหาน้ำเสียคลองวังประดูลงพื้นที่คลองผีหลอกค่ะแหมเมื่ออดีตอาจจะมีผีหลอกเนาะก็เลยเป็นชื่อนี้นะคะที่ตำบลแพรกน้ำแดงอำเภออัมพวาร่วมกันตรวจการใช้เรือดูดตะกอนเลนจากภูมิปัญญาของชาวบ้านอันนี้ชาวบ้านเขาคิดค้นขึ้นเองนะคะว่าฉันทำแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะดูดเลนได้ก็นำมาดูดเลนที่ตกค้างในคลองวังประดูก็มีภาคประชาชนเกษตรกรที่ประสบปัญหาจากน้ำเสียของคลองวัดประดู่ค่ะเขาก็มาสังเกตการด้วยท่านผู้ว่าท่านกล่าวค่ะว่าจากการดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำเสียของคลองประดู่มาจนถึงณขณะนี้นะคะถือว่ามีความคืบหน้าไปพอสมควรด้วยการนำแนวคิดของภาคประชาชนที่เขาได้ร่วมกันคิดเองนี่แหละค่ะแล้วก็สร้างเสริมองค์ความรู้จากส่วนราชการเข้าไปเข้ามาแก้ปัญหาที่เจอก็คือตะกอนเลนในคลองเนี่ยมีการตกค้างเอ๊ะจะทำยังไงให้มันหายไปก็เลยได้มีการนำทดลองเรือของชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะที่เขาคิดค้นขึ้นมาเป็นเรือดูดเลนจากภูมิปัญญานำมาทดลองผลปรากฏเป็นยังไงทราบไหมคะคุณผู้ชมปรากฏว่าดูดเลนที่เป็นตะกอนขึ้นมาได้เป็นอย่างดีที่สำคัญนะคะไม่ได้ต้องไปจ้างใครที่ไหนก็ใช้แรงงานจากในชุมชนเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าในยุคโควิดแบบนี้หลายคนตกงานไม่มีงานทำนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพได้อีกทางหนึ่งด้วยถึงแม้ว่าปัญหาในคลองนะคะจะมีเศษขยะตกค้างเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าไม่เคยมีการดูดเลนขึ้นมาเลยทางนี้ก็จะนำปัญหาและก็อุปสรรคเหล่านี้ค่ะมาแก้ไขมาเดินหน้าร่วมกันไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนนะคะจับมือกันให้มั่นค่ะเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้คาดว่าอีกไม่นานจะหมดสิ้นไป
ครับ